เหยียบสองเท้าก้าวลงสู่ดิน เพื่อจะเก็บเกี่ยวสินทรัพย์ในดินที่มีตรงหน้า พลาวเม็ดเหงื่อเสื้อชุ่มอยู่ภายใต้ฟ้า มองพืชพันธุ์เบ่งบานเติบโตขึ้นมา ดาดดื่นชื่นตารู้ซึ้งคุณค่าแผ่นพื้นดินไทย ลบ ชีวิตยื้อแย่งแข่งขัน เพื่อมาก่อความฝันสร้างวิมานบนพื้นนาไร ดูไม่โก้ไม่ดีเด่นดังอย่างใคร มือเท้ากล้านแต่งตัวไม่ทันสมัย แต่ความสุขใจไม่มีอะไรจะเทียบเทียมทัน แผ่นดิน พื้นนี้มีค่ากว่าทองดลบันดาลสิ่งของ
สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก่อนผมนายอภิชาติประกอบแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านคลองทรายอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา เอ่อ ในตัวนี้ในโครงการตัวนี้คือ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลเก้าคือผมได้สืบทอดมาตามรอยของท่านแล้วก็ต่อยอดไปในเอ่อไปถึงรายการที่สิบ ครัวเรือนของตำบลคลองทรายของผมนะครับณตอนนี้นี่ก็ เป็นครอบครัวที่ว่ามีเศรษฐกิจพอเพียงถึงว่าเกิดวิกฤต ในด้านเศรษฐกิจ หรือในด้านของโรคโควิดที่ยังอยู่ปัจจุบันที่มีอยู่ปัจจุบันนั้นนะครับนะ
ปักและรักษา
ก็ทุกคนก็สามารถอยู่รอดได้เพราะว่า
ไว้เกษตรกรไทยฝังใจและกาย
ทุกคน ปลูกผัก เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
แผ่นดิน
กันเอง โดยอาทิเช่นเหมือนของผมตรงนี้ในบริเวณของศูนย์เรียนรู้นี้ ก็มีการร่วมตัวร่วมกลุ่มกันกับ สมาชิกในหมู่บ้านประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบคนที่ว่าอยู่ในกลุ่มของเศรษฐกิจพอเพียงนี้คือมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงปลานี่นะตรงนี้ไก่ไข่นะตรงนี้นะ ผมมองว่า ทุกคนก็ได้กิน นอกเหนือจากกินแล้วก็เราได้ขายเล็กๆน้อยๆคือได้มีผลตอบแทนเรามากับสมาชิกของกลุ่ม แต่ก็กลุ่มของเราสำคัญที่สุดคือได้กินของทุก
ชื่อนางอุษณีอ่อนทองเป็นโครงการต้นแบบของหมู่หนึ่งตำบลคลองทรายค่ะ ตอนนี้ก็ ลงข้าวโพดแล้วค่ะ ลงสับปะรดแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะลงมีนาว แล้วก็มีส้มจุก นี่ค่ะของเทเทเพาะ ไว้เพื่อจะลงให้โครงการของน้องนาเช่น ผัก กาดผักไรพวกนี้นะคะผักพืชสวนครัวค่ะ เพื่อจะปลูกใช้บริโภคในครอบครัวนะคะ และนี่ก็เป็นนาวที่ลง
เทียบเทียมทัน
ประมาณสองสัปดาห์แล้วค่ะลง
แผ่น ดิน พื้นนี้มีค่ากว่าทองดลบันดาลสิ่งของใช้
จากชาติทั้งทองกับ อ่าทำโขกนอกหน้าในพื้นที่หนึ่งรายในกองตำบลคลองทราย ตอนนี้ครับผมลงต้นไม้ไป หลายชนิดแล้วมีมะพร้าว มีทุเรียน มีอ่าหอมีมังคุด มี มีมีไอ้ทุกอย่างที่
แดดร้อน
ที่ที่ปลูกลงไปแล้ว
ชีวิตเกษตรกรฐานันดรที่ฉันภูมิใจ
มีเม็ดมาแล้วตอนนี้
มรดก ตกทอดปู่ย่าตายายจะขออยู่ปกปักและรักษาไว้เกษตรกรไทยฝังใจและกายอยู่คู่แผ่นดิน